เช้าค่ะ วันนี้ทรายจะไปวัดนะคะ จะสอนวิธีนุ่งหน้านางชายพกแบบง่ายๆนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานโบราณเก่าเก็บนะคะ สี่สิบ กว่าปีแล้วเป็นไหมบ้านไหมน้อยพุ่งยืนนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวิธีนุ่งหน้านางชายพกง่ายๆนั้นเป็นอย่างไรผ้าที่ใช้นั้นก็ประมาณ สอง เมตรกว่านะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะที่เราสามารถใช้ได้
พื้นฐานเราก็นุ่งผ้าโดยการแบ่งผ้าออกเป็นด้านสั้นด้านยาว แล้วก็มัดปมที่เอวของเรา ก็เอาผ้าที่ยาวกว่านั้นมาพับเป็นหน้านางชายพกโดยพับอานิ้วกว่านะคะ ไม่ต้องใหญ่มากเกินไป เพราะว่าจะมีหน้านางที่ใหญ่กว่า ส่วนชายพกก็จะเล็กกว่า ทบไปทบมาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับสอดเข้าไป เราก็ดึงออกมาเหมือนที่ทรายดึงมาด้านข้างก็จัดระเบียบอ่าไล่ลงมานะคะให้อ่าตามที่เราอยากได้แบบสั้นแบบยาวแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ แต่ว่าผ้าของทรายแค่สองเมตรกว่าๆอ่าชายพกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จากนั้นเราก็ใช้ผ้าที่เหลือมาพับเป็นหน้านางนะคะ มาประกบด้านหน้าของเราแค่นั้นเองนะคะ อย่าลืมว่ามัดปมให้แน่นด้วยแล้วก็ยัดเข้าไป ก็จัดระเบียบก็เท่านั้นเองนะคะ ผ้าชิ้นนี้เป็นงานโบราณเก่าเก็บนะคะใส่แล้วนิ่มพริ้วมากๆอ่าหลังจากนั้นเราอยากให้สวยงามเราก็สามารถใช้อ่ากระดุมหรือว่าอ่าใช้เข็มกลัดที่สวยๆมากลัดข้างหน้าก็ได้ ส่วนด้านในเราก็ต้องกลัดเผื่อว่าอาจจะได้ไม่โป๊นะคะ เสร็จแล้วง่ายมากค่ะ แค่นี้เองอยู่ที่ว่าเราจะมีเวลาจัดระเบียบได้อ่าสักแค่ไหนยิ่งจัดนานก็ยิ่งสวยสายรีบก็เลยได้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ